สวัสดีครับวันนี้ไปเห็น โพสต์ของพี่แซมนะฮะแซมแซมสันณศูนย์เสือ FTX นะครับผมยังกล้าใช้คำว่า FTX อยู่นะตอนนี้อยู่ในคุกอยู่นะครับผมโดนข้อหาฉ้อโกงไปยี่สิบห้าปีนะครับผม ก็มีคำถามที่ถามมาว่ามันโพสต์ในคุกได้ไงวะแล้วก็เฮ้ย Federal ที่แบบว่าเรือนจำกลางอ่ะมันมีนโยบายอินเทอร์เน็ตแบบไหนวะประมาณนั้น ฉันมีความเห็นอกเห็นใจรัฐบาลหรือผู้ทำงานในภาครัฐบาลมากเป็นพิเศษ แน่นอนฉันก็เองเช่นกันนะ ว่าฉันเนี่ยไม่ได้ตรวจสอบอีเมลมากกว่าร้อยวันแล้วหรือมากกว่านั้น สองสามร้อยวันใช้คำนี้ครับ แน่นอนฉันสามารถยืนยันได้เลยว่าการว่างงานเนี่ยมันผ่อนคลายน้อยกว่า ที่เห็นมากๆก็ติดคุกอยู่มึงไม่เรียกว่างงานได้ไงวะ การไล่ออกเนี่ยนะ ในรูปแบบที่เกิดขึ้นเนาะ ต้องบอกงี้ว่ามันเป็นการที่ทำที่ยากที่สุดนะในโลกนะมันแย่มากสำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้องนะประสบการณ์ของฉันเหรอโดยปกติแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดของพนักงานที่ถูกไล่ออกหรอก หรือโดยปกติแล้วก็ถูกแล้วล่ะนะครับผม ไม่แต่ก็แกก็บ่นนะแล้วก็มาฟังนะครับ ใน more often นะครับบ่อยครั้งบ่อยครั้งนะปัญหาของบริษัทไม่มีงานที่เหมาะกับพวกเขานะ เออ ฉันสามารถบอกได้เลยว่าทุกคนที่เราปล่อยพวกเขาออกไปนะมันเป็นความผิดของเราเองที่ไม่มีบทบาทที่เหมาะสมสำหรับพวกเขาหรือไม่มีบุคคลที่เหมาะสมในการจัดการพวกเขาหรือไม่มีสภาพแวดล้อมการทำงานที่เหมาะสมกับพวกเขาเขาพยายามพูดไปเรื่อยเปื่อยนะฮะ แน่นอนบางทีนะ maybe เราอาจจะไม่มีใครว่างเลยในการจัดการพวกเขาในตอนนั้น บางทีและบางที การทำงานที่ดีที่สุดคือการทำงานที่ระยะทางไกลหรือ work from home นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปแต่บริษัทเราสื่อสารกันแบบตัวต่อตัว one point one point บางทีพวกเขาอาจจะต้องทำงานในโครงการเฉพาะแต่มันไม่ใช่สิ่งที่บริษัทต้องการ ต้องเป็นนิด ใช่เหรอวะบริษัทมึงนี่มันเละเทะตุ๊เป๊ะไปแล้วนะหรือบางแผนกที่พวกเขาทำงานอยู่อาจจะมีปัญหา เอ่อ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งคราวเราก็เห็นอยู่แล้วละว่าคู่แข่งเนี่ยจ้างพนักงานมากเกินไป อย่าง สามหมื่นคนอย่างเงี้ยนะก็ดูดูดูโจมตีอ่ะ Binance นั่นแหละแล้วก็ไม่รู้ว่าทำอะไรกับพวกเขาทำให้ทีมทั้งหมดนั่งเฉยๆทั้งวันไม่ทำอะไรเลย แล้วก็เห็นหน้าภายในองค์กร เมื่อผู้จัดการยุ่งหรือเสียสมาธิและครึ่งหนึ่งของแผนกจะเสียสมาธิในเวลาเดียวกันนั่นหมายความว่าการ loss เนี่ยมันทำให้เสียไปด้วยกันนะครับผม และนอนไม่ใช่ความผิดของพนักงานเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดพวกเขาเลย หากนายจ้างเนี่ยไม่รู้ ว่าจะทำอะไรกับพวกเขาจริงๆ หรือไม่มีใครที่จัดการ พวกเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ใช่ความผิด ของพวกเขาหากการเมืองภายในทำให้แผนกของเขาหลงทาง lost its way แต่ไม่ประโยชน์ที่เก็บพวกเขาไว้โดยไม่ทำอะไรเลย ผมฟังทั้งหมดเขียนอ่านทั้งหมดแล้วผมก็กำลังคิดอยู่ว่า กูมาอ่านทำไมวะเนี่ย ปัจจุบันแซมก็พยายามที่จะออกพยายามที่จะขออภัยโทษนู่นนี่นั่นพยายามจะออกจากคุกให้ได้เนาะแต่คิดว่าคงไม่โดนให้ออกจากคุกในเร็ววันนี้แน่นอนนะครับผมก็ติดยาวๆไปนะครับ ไอ้สัส